รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันยังงงงงทุกครั้งที่ใกล้เธอ ก็แปลกใจเสมอ เหมือนว่าเราเคมีไม่เข้ากัน
ทะเลาะทุกครั้งที่ฉันได้เจอเธอ ต้องกัดกันเสมอ ฉันและเธอมันดังลิ้นกับฟัน
บังเอิญว่าเกิดความรักที่ไม่คาดฝัน ดูเหมือนฟ้าจะส่งรักแท้ให้เราคู่กันมีแต่ฉันกับเธอ สื่อรักคิวปิดเจ้าตัวน้อยเกิดเป็นรักแท้จริงที่เฝ้าคอย แม้ว่าชุลมุนจะวุ่นวายสักเท่าไหร่รักของเราจะเคียงคู่ไป เราสองคนจะจับมือกันเอาไว้มีกันและกัน
พ่อให้ของขวัญวันเกิดแม่เป็นอะไรเหรอครับ
เออ พ่อไม่ได้ให้อะไรหรอกครับ เขาคงลืมวันเกิดแม่
แม่เลยเสียใจใช่ไหมครับ
เฮ้ยทำไมบ้านมืดแบบเนี้ยเนี่ย
แม่ครับทำไมมืดจังครับ
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ โหยลูกระวังนะครับ
เซอร์ไพรส์ แทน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  หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ใครเป็นต้นคิดเนี่ย
หนึ่งสองสาม
นาย
มา ให้รางวัลผมหน่อย
โอ้ย
วันนี้จะได้กินไหม นานจริงขอบคุณมากนะ
เอาเลย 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 เราไปดีกว่า
ฉันไปดีกว่า
อุ้ยนี่หลังอะไรอ่ะหลังผีน่ากลัวจังเลยนะ
โอ้ยใครซื้อมาคะเจ๊
อุ้ย ฮะ ก็ก็ไม่รู้สิใครมาเช่าหลังอย่างนี้อ่ะน่ากลัวจังเลย
เจ เอ
ดูสิ นี่แหละยิ่งทำเสียงอย่างนี้ยิ่งน่ากลัวเลย
วันหลังไม่ดูแล้วเดี๋ยวฝันร้ายอ่ะ
เออ เนี่ยเช่าอะไรไม่เช่าทำไมไปเช่าหลังผีอย่างนี้ เนี่ยดูสิ ทำไมทำไมทำไม ทำไมมีเสียงหมา หมาหอมอ่ะ
หมาหอม
นะเออหอมไม่หอมทำไมหอมเวลานี้อ่ะ
หมาหอม
อ๋อ
หมาหอม
ทำไมหอมเวลานี้อ่ะน่ากลัวจังเลย
หนูว่ามันคงหอนหาคู่มั้งคะ
โอ้หาคู่อะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย
อุ๊ย รู้ว่าหมาเห็นผี
เจ๊
ฮะ
อย่าพูดสิโบราณเขาว่าไว้นะเข้าป่าอย่าพูดถึงเสือลงน้ำห้ามพูดถึงจระเข้และตอนกลางคืนน่ะห้ามพูดถึงผี
อ๋อเหรอ เหรอผีเนี่ยเหรอ
เออ
ผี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 
เนี่ยเห็นไหม ทำนั้นก็ผีสองทางก็ผีแล้วผีจะมาจริงๆนะจะบอกให้
ไม่เห็นออกมาเลยผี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 
เห็นไหมเห็นไหมอย่าผีจะมาหาเธอจริงๆล่ะ
อ๋อ หยุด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 จะดูหนังไหมคะ
เออ ฉันไม่รู้หรอกหลังผีฉันไม่รู้หรอกแหมเช่าอะไรไม่เช่าไปเช่าหลังผีวันนั้นอย่าไปเช่าหลังผีมานะ
โอ้ยเจ๊เชอร์เบตจะปิดจมูกทำไมคะผีไทยไม่ใช่ผีจีนที่หลบผีกองกอยแล้วมันไม่เห็นน่ะ
แหมผีจริงผีไทยก็อย่างนี้แหละ
ถ้าอย่างนี้มันจะได้
เออ
อืม
ดูสิเสียงอะไรไม่รู้
อืม้
โอ ยเจ๊จีนจะคลางทำไม
อืม
นี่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 ดูโทรทัศน์เป็นหนังผีนะไม่ใช่ไม่ใช่ร้องไห้นะเนี่ย ไม่ใช่หนังเศร้านะหนังผีนะ
ไม่ได้ร้อง
ดูสิ
เจ๊จีนจะทำเสียงกันยานทำไมล่ะคะ
นี่หนังผีเท่ๆเลยนะไม่ใช่มีคนร้องไห้นะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
เสียงอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ
บ้าแล้วนะเนี่ยทำไมทำอย่างนี้กับฉัน
แหม เราแค่นี้ก็ต้องกลัวกันด้วย
นี่จะบอกให้นะนี่ทำอย่างนี้อยู่อีกหน่อยจะเป็นผีจริงๆนะ
นี่เจ๊จีนถ้าเกิดว่าเจ๊เชอร์เบตหัวใจวายตายเนี่ยวัตถุโบราณของเราจะหายไปเลยนะคะ
เนี่ย เออ
โอ้ย
ใช่ แหม เนี่ยอยากจะเป็นผีแล้วอีกหน่อยจะเป็นผีจริงๆนะจะบอกให้ดูสิชอบเล่นเป็นผีอ่ะ
เจ๊เล่นแบบเนี้ย
เออเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นผีจริงๆ
ระวังจะเจอผีจริงๆ
เออ
ผีจริงเหรอ
ใช่
เล่นเล่นอย่างเงี้ยชอบเล่นอย่างเงี้ยระวังให้ดีนะคะ
เออ ใช่ เออ
ไม่เคยดูหนังหรอคนที่เล่นเนี่ย
จะเป็นผีจริงๆคอยดูเถอะใช่ใช่
โดนประจำ
เออเนี่ยคนจริงก็ว่าอย่างนี้แหละยายอีกหน่อยเป็นผีจริงๆแหม
จะง่วงแล้วอ่ะ
วันนั้นอย่าไปเล่นอย่างนี้นะจริงๆนะ
แล้วนี่ แล้วนี่เมื่อไหร่มินจะมาสักทีอะคะ
นี่ เจ๊ง่วงแล้วเจ๊ว่าเจ๊ไปนอนแล้วนะ
โอ้ยมินก็ยังไม่มาสักทียังไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยยิ่งกลัวผีอยู่ด้วยเนี่ย
เนี่ย เจ๊จิน ฉันขออย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรเร็ว
ไม่ขออย่างหนึ่งนะ
จะไปนอนแล้วจะมาขออะไรล่ะ
แต่คุณ คุณต้องอนุญาตฉันนะ
อะไร
จะนอนนอนนอนด้วยกันได้ไหม
จะมานอนอะไรกับฉันเตียงฉันนิดเดียวฉันนอนคนเดียวก็เต็มแล้ว
ฉันกลัวฉันกลัว
ดูกระจกเลยดูกระจกเลยดูในทีวีอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรนั่นแหละปีศาจอยู่ในกระจก
ไม่เอาไม่เอาคุณทำให้ฉันกลัว
นี่แหละ
ไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งกับฉันฉันจะไปนอน
นั่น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 ขอขอนอนด้วยกันนอนด้วยกันเนี่ยแหมสักคืนเดียวนี่เองอ่ะ
เอ้ยฉันไม่มีที่ให้นอน ห้องน้ำได้ไหม
เนี่ยแหละนะที่เรียก
แหม
ห้องน้ำ
ว่ากรรม
คืนเดียว
ได้ไหม
ตามสนองเป็นไงล่ะสนองถึงตัวเลยสมน้ำหน้า
นี่เอง
โอ้ยเปลี่ยนช่องดีกว่า โอ้โหนี่ผีน่ากลัวอีก เมื่อคืนนี้หนังเรื่องบ้านผีปอบสนุกเหมือนกันนะคะ
แหมฉันยังดูไม่จบเลยนะ
อื
อืม
ม
ยังดูไม่จบเลย
เจ๊จินคนเดียวเลยอ่ะเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอถ้าจะดูที่บ้านก็มาบ้านฉันดูสิ
อ๋อไม่อะค่ะพอดีมีธุระแอบแต่ว่าเจ๊เสเวนี่ไม่กล้านอนคนเดียวใช่ไหมคะเพราะว่ากลัวผี
ใช่สิทำไมฉลาดมากเลยอ่ะ
<laughs> อุ้ยแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเจ๊จินอะเล่นอะไรก็ไม่รู้
ใช่
ตลอดเลยอะช่วงนี้ยิ่งกำลังกลัวผีด้วยกำลังอินอยู่เรื่องนี้
อืมดูแล้วเออ เออนั่นน่ะสิ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเจ๊จิน
โอ้ย นี่ทำไมทำไมไม่กลัวไม่กลัวผีเข้าทรงเลยนะก็จะทำอีกเลยอ่ะ
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
โอ้โหผีเข้าทรง
เออ แม่
รู้ถึงผีเข้าทรงด้วย
เขา
เออ
อ่ะ
ทรง
แม่ก็จะทำทำอีก
นี่คนเรานี่ก็แปลกนะกลัวแต่ก็ชอบดู
เออก็ชอบดูสิแต่ก็กลัวสิ
อืม
แหมทำไมดูดีด้วย
ก็มันสนุกอะเนาะ
เออ อะดูไม่ดูใช่ไหม
เอาดูสิชอบ
เออ
อืม
ชอบแต่ไม่กลัวไงก็เลยดูได้ไง
เออ
อุ้ยน่ากลัวจะตายเจ
เออ โอ้ย
๊ช่วงนี้อิน
โอ้ย นี่ใครใครก็ไม่รู้หน้าไม่เห็นคุณเลยนะ
ใช่
เออ
ท่าทางก็แปลกๆหน้าก็แปลกๆด้วยอะ
ใช่ เออ เอ
ญาติเจเอง
อ้าวญาติเจ๊เหรอคะ
อ๋อ ปัง ปัง
เจ๊สวัสดี
เออสวัสดี นี่วันเจ๊ มายืนงี้
สวัสดีค่ะ
เขาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออ
ญาติเจ๊เหรอ
นี่ ปอง
สวัสดีค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องเจ๊เอง
เด็กทำไมดูแลเป๋ๆอ่ะเนี่ยเข้ามามองซ้ายมองขวามันผิดปกติเลยอ่ะ
ผมผมไม่เป็นไรครับ
ดูสิ มันเป็นบ้าเลยนะ
เออเออ เป็นอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่าภูมิแพ้คน
ใช่ใช่มันมันเป็นโรคภูมิแพ้นะ
โอ้ไม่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 เขาไม่ได้เป็นอะไรหรอก ตั้งแต่เขาเกิดอุบัติเหตุนะนะ
ไม่ไม่ไม่เจ๊เจ๊ไม่ไม่เอาไม่เอาผมผมไม่อยากได้ยินไม่ต้องพูดไม่เอาปองไม่ชอบปองไม่เอา
อ๋อไม่ไม่ต้องพูดก็ไม่พูดค่ะ
นี่ แล้วจะมาอยู่กี่วันเนี่ย
ปองจะมาอยู่ตั้งสองอาทิตย์เพราะตอนนี้พ่อกับแม่ปองไปฝรั่งเศส
ไฮโซ
อย่าไปโกหกนะ
โกหกไอ้ดิก็ต่อย
ใจเย็นค่ะ
ฉันไม่ใช่มาในวันจะต่อได้ไง
ขอโทษครับแมลงวันอะไรอ่ะผมไม่ได้คิดที่จะต่อยป้านะครับ
แหมจะป้าอะไรฉันยังไม่เก๋เลยนะตอนนี้พี่พี่เชเบ
ครับผมไม่ได้คิดที่จะต่อยพี่เชเบเลยครับขอโทษครับ
เขาขอโทษแล้วก็อย่าไปแหมจะโกรธอะไรนักหนาป่ะเอาของขึ้นไปเก็บข้างบนดีกว่า
ได้ได้
ป่ะเดี๋ยวเจ๊พาไป
ยัง มองหน้า
เอ้ยอย่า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 ไปทำเขาแค่โดนลมหายใจเนื้อเขาก็ยุ่ยแล้ว
ไม่ได้ว่าอะไร
กระเป๋าใหญ่มาก
อาการหนักแล้วคะเนี่ย
มันคงว่าเลยนะ
ว่าคนว่าอีกแล้ว
ตัวนะครับป้า
ผิดปกติเลยนะ
น่ากลัวมากเลยนะคะ เมื่อกี้เกือบโดนต่อยแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ฉันก็บอกเขาฉันไม่ใช่มาในวันจะต่อฉันได้ยังไง
แมลงวันแมลงวันต่อยได้เหรอคะต้องเป็นผึ้งไม่ใช่เหรอคะ
เออผึ้งกับมาในวันก็เหมือนกันเลย
เหมือนกันตรงไหน
ฉันไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่มาในวันก็จะมาต่อฉันดูสิ
ผึ้งกับแมลงวันเหมือนกันตรงไหน
แหมเขาจะมาต่อฉันนะดูสิ มันเป็นคนบ้าเลย
ใจเย็นๆค่ะ
กลัวจังเลย
แหมเดี๋ยวนี้เห็นเมฆที่ไหนนะ เห็นออกัสทุกที่เลยอ่ะ เหมือน เหมือนอะไรนะ เหมือนดอกไม้ กับแมลงวัน
เฮ้ยบ้าแกไปว่าแม่เป็นแมงวันได้ยังไง
เปล่าฉันว่าแกเป็นแมงวันค่ะส่วนแม่ก็เป็นดอกไม้
ช็อกแต่ถึงฉันจะเป็นแมลงวันเนี่ยนะฉันก็เป็นแมลงวันหัวเขียวนะจ๊ะ
เออเออคุณกัสครับถ้าหัวเขียวนี่มันจะไม่ดีนะฮะ
อ๋อเหรอเออเนอะ
ผมว่าหัวแดงสวยกว่านะฮะลองดู
แมลงวันหัวแดง
เออ
ฉันต้องไม่ยอมใช่ไหม ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
เออเอาหนาวหนาวหนาวล้อเล่น แล้วเมฆโทรหามินมีอะไรหรอ
อ๋อพอดีผมจะถามว่าตัวเล็กไปไหนนะครับวันนี้
อ๋อไปโรงเรียนค่ะตอนนี้นะซนมากสุดๆเลยอ่ะ
เพิ่งเปิดเทอมใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่ปิดเลย
พอดี พอดีผมซื้อวิตามินมาฝากตัวเล็กครับจะได้แข็งแรง เปิดเทอมแบบนี้
โอ้โห นี่ถ้าใครได้แม่เป็นพ่อเนี่ยนะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ที่ว่าใครนี่หมายถึงใครอะฮะ
ก็หมายถึงพ่อแม่กับแม่ออกัสสิคะลูกมาต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะ
ผมว่าไม่ดีมั้งครับ
แกนี่ชอบคิดเองเออเองตลอดอะ
ไม่ดียังไงล่ะเธออยู่ว่าลูกของเราแบบนี้สิคะ
เออไม่ใช่ครับผมหมายถึง ระหว่างเราอะครับมันคงเป็นไปไม่ได้ละครับ
ชัดเลย ชัดเลยที่เมฆพูดอะ
ตอนแรกก็ว่าจะโกรธเมฆนะแต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มโกรธแกแล้ว
โอ้ยแกฉันล้อเล่นนะแหมก็ไม่รู้อ่ะฉันก็เห็นแกชอบแบบคิดเองเออเองตลอดอะ
หรือว่าไม่จริงถ้าเกิดสมมติว่าเมฆเนี่ยจะเป็นพ่อที่ดีได้
อืม จริงๆแล้วมันก็จริงนะฉันก็เชื่อว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นพ่อที่ดีได้ ฉันลองไปเปรียบเทียบกับพัดดูนะโหพัดยังไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้ให้ลูกเลยอ่ะ
อืม หรือว่าแก หาพ่อใหม่ดีไหม
โอ้ยไม่เอาอ่ะแค่นี้ก็ปวดหัวจะแย่ละ
แต่ฉันว่านะพ่อคนไหนก็ได้ยกเว้นคนนี้ฉันขอห้าม
แกถามเขาหรือยังฮะ
นี่
หืม
ว่ามา
อืม ว่าเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม คิดเองเอาเองถามเขาก่อนไหมแก
เปล่าไม่มีอะไรจะถามว่าเออแมลงวันหัวเขียวกับหัวแดงอันไหนดีกว่ากัน
อ๋อหัวแดงหัวแดง
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่คำถามนี้
เอาเหรอ
อืม คือ
ฮะอะไร
คือว่า
ว่า
ว่า
ดอกไม้กับแมลงวันเข้ากันไหมอย่างเงี้ยเหรอ คืออะไร ยาบำรุงยาบำรุงอะไรอ่ะ
แกแก แกผู้ชายหล่อ
อะไร ไม่ไม่แต่ผู้ชายผู้ชายหล่อก็เฉยเฉย
จริงเหรอ
ไม่เคยสนใจ
จริงหรือเปล่าแกหู
จริงๆ ไม่เคยสนใจเลย
หล่อมากแกดูหุ่นดิ
ก็งานงานน่ะไหนวะ อะไรอะไร <laughs> นี่อย่ามาหลอกล่อ
เออ นี่น้าเป็นน้องเจ๊จินจริงๆเหรอคะ
จ้ะ
โอ้ ไม่เห็นช่างพูดเหมือนเจ๊จินเลยนะคะ
จ้ะ
น้าชื่ออะไรคะ
จ้ะ
เออ น้าอายุเท่าไหร่คะ
จ้ะ
นี่กี่โมงแล้วคะ
จ้ะ
<laughs> มินว่าอย่าคุยกับเขาเลยดีกว่านะคะ
จ้ะเฮ้ยโอ้ เอางี้เอางี้คือ อย่าไปถือสามันเลยนะเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยรถคว่ำแล้วมันสลบไปสามเดือนพอฟื้นมาก็เป็นอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะ
อืม
น่าสงสารจังเลยค่ะ
ใช่
ช่างเถอะปล่อยให้เขาบ้าดิ
อ้าวทำไมเจ๊เป็ดไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะคะ
ก็บ้าจริงๆอ่ะ
เฮ้ย ถ้าไม่พูดนี่ก็ไม่มีใครเขาว่าเป็นใบ้นะอยู่ดีซีซูดไม่ว่าเขาบ้าได้ไง
ก็บ้าจริงๆเลย
นี่ญาติฉันนะ
แม่ญาติฉันแต่ก็บ้าจริงๆนะ
แม่ยังจะพูดอีกไล่ออกจากร้านเลย
ไล่ออกไล่ออกเดี๋ยวฉันก็ดึงเข้ามา
นั่นจำทางแม่กับไม้
ขาฉันก็ดึงเข้ามาเลยไม่กลัวอะไร
หน้าด้านที่สุด
คุณเรามีขาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็ดึงเข้ามา
ฉันเหนื่อยมากกับคนคนนี้
เหมือนกันก็ดึงเข้ามา
ฉันทำบุญจะอธิษฐานทุกที่ทุกทางนะต่อไปเนี่ยขอให้ฉันเกิดมาเจอคนคนนี้
เอออธิษฐานไม่มีประโยชน์เดี๋ยวก็ดึงเข้ามาเลย
นี่ไง ยิ่งกับหมากับแมวไปปล่อยถึงไหนก็ยังกลับมาถูก
เออ ก็เป็นคู่กันคู่กันเลยชาติของก็เป็นอย่างนี้แหละชาตินี้ก็ต้องเจอกัน
พอกันที
พี่พี่เป็นไรครับ
อย่ามายุ่งกับผม
โอ้เออ โอ้ผมผมสั่งเยอะไปใช่ไหมครับ
ออกไปคุณออกไป ผมไม่อยากคุยกับคุณ
เอ่อจะสั่งข้าวผัดสักสักสองกล่องนะครับ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไปออกไป
น้าปองใช่ไหม
ใครเหรอนะปอง
น้าปองก็ ก็ญาติเจ๊จินไง
ใช่คนที่ แปลกๆงงๆหน่อยใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่แม่ไปเจอมาแล้วเหรอ
เจอครับเขาร้องไห้ใส่ผมตลอดเวลาเลย
เขาอะไล่ผมออกจากบ้านอะ
ไล่นายออกก็ไม่แปลก
มันยังงงงทุกครั้งที่ใกล้เธอ ก็แปลกใจเสมอ เหมือนว่าเราเคมีไม่เข้ากัน
ทะเลาะทุกครั้งที่ฉันได้เจอเธอ ต้องกัดกันเสมอ ฉันและเธอมันดังลิ้นกับฟัน
บังเอิญว่าเกิดความรักที่ไม่คาดฝัน ดูเหมือนฟ้าจะส่งรักแท้ให้เราคู่กันมีแต่ฉันกับเธอ สื่อรักคิวปิดที่ตัวน้อยกลายเป็นรักแท้จริงที่เฝ้าคอย แม้ว่าชุลมุนจะวุ่ นวายสักเท่าไร รักของเราจะเคียงคู่ไป เราสองคนจะจับมือกันเอาไว้ มีกันและกัน ถึงยังงงงงก็คงต้องก้าวไป ไม่ว่าจะวันไหน เราสองคนจะงงไปด้วยกัน บังเอิญว่าเกิดความรักที่ไม่คาดฝัน ดูเหมือนฟ้าจะส่งรักแท้ให้เราคู่กันมีแต่ฉันกับเธอ สื่อรักคิวปิดเจ้าตัวน้อยเกิดเป็นรักแท้จริงที่เฝ้าคอย แม้ว่าชุลมุนจะวุ่นวายสักเท่าไร รักของเราจะเคียงคู่ไป เราสองคนจะจับมือกันเอาไว้ มีกันและกัน สื่อรักคิวปิดเจ้าตัวน้อยเกิดเป็นรักแท้จริงที่เฝ้าคอย แม้ว่าชุลมุนจะวุ่นวายสักเท่าไร รักของเราจะเคียงคู่ไป สื่อรักคิวปิดเจ้าตัวน้อยเกิดเป็นรักแท้จริงที่เฝ้าคอย แม้ว่าชุลมุนจะวุ่นวายสักเท่าไร รักของเราจะเคียงคู่ไป เราสองคนจะจับมือกันเอาไว้ มีกันและกัน